สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมครับอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวครับ พาไปดูเรื่องราวนี้นะครับ โดนหลอกอีกแล้วครับนะครับ สั่งของออนไลน์นะครับ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขาออกมาโพสต์คลิปนะครับ กรณีเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ดุเดือดเลยนะครับ เออมีลูกค้าเนี่ยนะครับ มีเหยื่อเนี่ยนะครับ สั่ง ไอโฟน ครับ เครื่องละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วคุณก็บอกว่า โอ้โห หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีจริงเหรอ ไอโฟน นะครับ ราคานี้ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็บอกว่าน่าจะถูกหลอกแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีหน้าที่แค่มาส่งของเท่านั้นครับ นำ ไอโฟน ที่ลูกค้าคนนี้สั่งมาส่งตามหน้าที่ของเขานะครับ กลายเป็นคลิปที่มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากที่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์คลิปขณะที่เขาเนี่ยไปส่งของให้กับลูกค้ารายหนึ่งครับ แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยโดนกระชากตัวครับ แล้วก็กักตัวไว้นะครับ ไม่ให้ไปไหนนะครับ หลังจากที่ลูกค้าคนนี้เนี่ยสั่งโทรศัพท์ ไอโฟน กับร้านค้าออนไลน์แห่งหนึ่ง ปรากฏว่าแกะกล่องไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ของตามที่สั่ง เนี่ยครับ ผู้ที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยเขาระบุแคปชั่นนะครับว่า ทำไมผมต้องหนี ผมจะหนีทำไม ผมไม่ใช่คนผิด แจ้งความได้นะ ทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนี่ยว เห็นใจกันบ้าง ผมคนหาเช้ากินค่ำ ผมทำตามหน้าที่ผม แฮชแท็ก เห็นใจกันหน่อย นี่นะครับ คลิปดังกล่าวเผยให้เห็นเหตุการณ์พนักงานส่งของพยายามที่จะอธิบายนะครับ ให้ชายวัยกลางคนรายหนึ่งเนี่ย หลังจากชายคนนี้เนี่ยสั่งโทรศัพท์ ไอโฟน ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อแกะกล่องดูกลับได้ power bank มาแทนนะครับ ชายคนดังกล่าวก็ชากตัวพนักงานส่งของครับ และบอกให้คืนเงินของตัวเองมา ซึ่งพนักงานก็บอกว่าไม่ได้ เพราะลูกค้าเนี่ยแกะกล่องไปแล้ว ซึ่งพนักงานส่งของก็บอกว่าให้โทรไปเช็คกับร้านค้าที่สั่งไว้ แต่เมื่อชายคนดังกล่าวเปิดเช็คดูอีกทีก็พบว่า Facebook ของร้านค้าเนี่ยถูกลบไปแล้วด้วยนะครับ พนักงานส่งของก็ได้พยายามอธิบายเพิ่มเติมครับว่าตนเองเนี่ยมีหน้าที่แค่ส่งของแล้วก็เก็บเงินเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คนขายสินค้าให้กับลูกค้า และตนเองเนี่ยไม่รู้ว่าของข้างในเป็นอะไร ถ้ารู้ก็คงไม่ส่งของให้นะครับ โดยเพื่อนของชายคนดังกล่าวเนี่ยก็พยายามเข้ามาช่วยอธิบายว่าเนี่ยน่าจะถูกหลอกแล้ว เพราะว่าตนเองเนี่ยก็เคยเกือบโดนหลอกเหมือนกัน แต่พนักงานส่งของเนี่ยสนิทกันก็เลยเตือนก่อนนะครับ ทำให้ตนเองเนี่ยตัดสินใจไม่รับสินค้า ทั้งนี้เนี่ยคลิปดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายครับ โดยส่วนมากก็เห็นใจพนักงานส่งสินค้านะครับ พร้อมกับแนะนำว่าให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ ลองไปชมคลิปบางช่วงครับ
ไม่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  ถ้าเอาน้าตังคืน แล้วผมเอาตังค์ที่ไหนไปให้บริษัท เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไร เดี๋ยวผมแจ้งความ ผมก่อนสิพี่คุยก่อน โอนมันโชว์ไอโฟนมา พี่คุยก่อนสิพี่คุยกับร้านที่เขาส่งก่อนมึงโทรไปดิที่ร้านน่ะ
นี่นะครับผู้ชายคนนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยเข้าใจบริบทนะครับว่าหน้าที่ของของพนักงานส่งของเนี่ยเขามีหน้าที่แค่ส่งของนะครับส่วนคนที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยน่าจะหลอกผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ปิดเฟซหนีไปนะครับน่าจะไม่เข้าใจส่วนส่วนนี้นะครับจริงๆก็มีให้เห็นกันทุกวันนะครับซื้อของผ่านออนไลน์เนี่ย ไอโฟน ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีในโลกครับแน่นอนนะครับสั่งไปเนี่ยก็อาจจะได้ของปลอมหรือไม่ก็ได้ power bank แบบนี้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ